คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
พี่น้องสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ช่องพี่หลิว Channel นะคะ มาพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เห็นนางเงียบๆฟาดเรียบเลยนะคะ เว้าเล่นเนาะจ้ะนะคะ เพราะว่า แนวทางรัฐบาลไทยเมื่อวานก็ปังนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาก็ปังนะคะ เข่าทั้งสองรัฐเนาะจ้ะเมื่อวานนะคะ ปังปุริเย่นะคะ รัฐบาลไทยก็ปังบนล่างเลยนะคะเพื่อนๆจ้านะคะบนล่างนะคะฟันแปดนะคะเมื่อวานนี้นะคะแต่ตัวเลขของ วิ่งนะคะเลขวิ่งเงินล้านมาแต่5ตัวเดียว นะคะ แนวทาง ตัวเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งเงินล้านแล้วก็ ตัวเลขกำลังวันนะคะ ไม่มาด้วยกันนะคะงวดนี้นะคะ ตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ บ่มาน้ำกันเนาะพี่น้องจ๋า บ่เป็นหยังเนาะจ้ะนะคะเขามาที่สูตรพี่หลิวนะคะสูตรพี่หลิวได้8นะคะฟัน8 8 1 8 2เน้นให้นะคะขีดเส้นแดงๆเนาะจ้ะนะคะ แล้วก็ เขียน86 85ไว้น้ำจะ89นะจ๊ะมีผู้โชคดีผู้ใดตามพี่หลิวบ่เนาะพี่น้องจ้านะคะ มื้อนี้นะคะพบกันเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวลงคลิปทำคลิปลงให้นะคะรัฐบาลไทยนะคะเอาไว้ก่อนนะคะ จวดต่อรัฐบาล ลาวด้วยนะคะรัฐบาลลาวพัฒนานะคะเข้าไปเบิ่งกันว่ารัฐบาลลาวพัฒนาสูตรของพี่หลิววันนี้นะคะมีตัวไหนมั่งนะคะแต่ที่แน่ๆก็ วิ่ง1วิ่ง4นะคะ เด่น1เด่น4วิ่ง5มี9ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าไปรับชมกันเลยนะคะไปรับชมย้อนหลังด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ ตามไปกันเลยนะคะ จ๋าเข้ามาเบิ่งย้อนหลังนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าย้อนหลังงวดของวันที่1ธันวานะคะงวดที่แล้วนะคะ วิ่ง1วิ่ง5วิ่ง4นะคะ แต่ก็ชน5อยู่นะคะก็เลยผลออกก็คือ355นะคะ926 355นะคะ ของเราก็จะเข้า55นะคะเบิ้ล55นะคะ ปังแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเราไปตามต่อกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะวันนี้ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาเฮากะ นะคะพี่หลิวก็นำสูตรมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าเนาะจ้านะคะ ลาวพัฒนานะคะประจำวันที่3ธันวาคม64นะคะ ก็มีเด่น1 4วิ่ง5วิ่ง9เด่น1เด่น4วิ่ง5มี9ด้วยนะคะมันเป็นตัวเด่นนะคะเพื่อนๆจ้าตัวเด่น4ตัวเลยรอบนี้นะคะ จับคู่นะคะเราจะมาจับคู่กันนะคะ เบิ่งดูพี่น้องจ้าจับคู่มีอย่างแน่นะคะ มีนะคะ01นะคะตามนี้นะคะ0 4 0 1 4นะคะ15 18นะคะ แล้วก็ นะคะเอาเปิดเหมือนโหลดเนาะพี่น้องจ้าไม่พี่น้องเบิ่งนะคะ45 46 48 49แล้วก็91 94 95 98นะคะถ้าเบิ้ลมาก็11 44 55 99นะคะเพื่อนๆจ๋านะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะสวัสดีจ้ารวยรวยปังปังนะคะรวยรวยปังปังนะคะ